เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับ พี่เสริฐนะครับประเสริฐช้างมูลนะครับอดีต นักฟุตบอลทีมชาติไทยตำแหน่งกองหน้านะครับตอนนี้ไปรับงานคุมทีมที่ลำปางนะครับจังหวัดลำปางคือลำปาง FC นะครับสวัสดีครับพี่เสริฐครับ สวัสดีครับ อ้าวพี่เสริฐไม่ยินเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคได้ยินแล้วนะ
ได้ยินได้ยินละ
โอเค
ครับ
ครับตอนนี้ก็ อยู่ในช่องทีสปอร์ตนะครับเราก็มาคุยกันสักเบรกหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับพี่นะ ผมไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว
ครับผม ได้ช่วงนี้เหงาด้วย
<laughs> ครับ เอาเรื่องอะไรก่อนดีเอาเรื่องปัจจุบันก่อนนะเอาเรื่องปัจจุบันคือ
ครับครับ
เราติดโควิดกันมา2 เดือนกว่าแล้ว ถูกไหม
ใช่
มีกุมภามีนาเมษาพฤษภาโอ3
ใช่ใช่
เดือนกว่าแล้ว
ครับ
ทางนั้นเป็นไงบ้างครับตอนนี้ของลำปาง FC
ลำปางตอนนี้เราก็หยุดครับส่งหยุดเหมือนกันครับเบรกให้นักเตะอย่างที่เราทราบข่าวมาแล้วว่าทางราชการ ให้พักนะครับ
ครับ
ก็คงจะมาเขาไปทีก็คงกรกฎาครับกรกฎาคร่าวๆคร่าว
อืม ครับพี่จะกลับมากรกฎาถูกป่ะ
ๆครับผม
แล้วจะเตะ T2เริ่มเตะเดี๋ยวนะ สิงหากันยาก็อีก2 เดือนพี่มีเวลาซ้อม2
ครับ
เดือน เริ่ม 12กันยาสำหรับ
สองเดือน
T2 เออผมจำได้แล้ว
ใช่
นะครับอ่ะเรามาคุยกับพี่เสิร์ชให้รู้ทุกซอกทุกมุมกันก่อนนะผมขอย้อนกลับไปหน่อยนะฮะก่อนสมัยเป็นนักเตะเนี่ยพี่เล่าแบบ
ครับ
รวบรัดหน่อยการเป็นนักเตะของพี่การเล่นอาชีพของพี่พี่อยู่เมืองกาญจน์ถูกต้องปะ
เออ ก็ใช่ใช่ก็
อ่ะ
เรา ค่อนข้างจะติดทีมชาติเร็ว
ตั้งแต่ เออเอาตั้งแต่เมืองกาญเลยตั้งแต่เมืองกาญเลยเป็นไง
ทำเมืองกาญจน์ใช่ไหมทำเมืองกาญจน์
นักเตะเลยเป็นนักเตะเลยสมัยวัยรุ่นเลย
อ๋อตอนก่อนอยู่สุพรรณสุพรรณบ้านพี่เติร์ดอยู่สุพรรณเป็นนักเตะอยู่สุพรรณ
อ๋ออ่าอ่าครับ
ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนกรุงเทพในโครงการช้างเผือกของอาสัม อาสัมแล้วก็ได้มีโอกาสคัด
อืมอาสามไหนอาสามไหน
ทีมชาติอาสัมชัญกรุงเทพบางรัก
อาสาม อาสามกรุงเทพโอเคครับ
จตุรมิตร ใช่โครงการช้างเผือกรุ่นแรกของบันเดอร์หลุยนะครับที่ทำอาสัมชัญดังทุกวันนี้แล้วก็มีโอกาสได้คัดบอลเยาวชนทีมชาติ
อืม อืม ครับ
รุ่น16ปีรุ่นสะสมพบประเสริฐนะครับแล้วก็
อ่า
แล้วติดชุดโค้กครับไปอินโด และหลังจากนั้นก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เลยแล้วกลับมาก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เลยโดยไม่เคยผ่าน
ครับ
การเล่นฟุตบอลระดับเยาวชนทีมชาติเลย
โอ้ โหจริงอ่ะ คือตอนนั้นคือเข้ามาช้างเผือกแล้วก็ไปเลยทีมชาตินู่นเลย
ฮะ ใช่ไปเร็วเร็วมากบางทีเรายังตกใจเลยไปไม่กี่ทัวร์นาเมนต์สองทัวร์นาเมนต์มั้งรู้สึกเล่นฟินครับไปโตโยต้าก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เลย
เออ โอ้อาสามกรุงเทพตอนนั้นมีใครบ้างพี่ที่ดังๆอ่ะ
ก็ผู้ขุดลอดแก้วซึ่งเป็นโครงการช้างเผือกรุ่นแรกอ่ะรุ่นแรกของอาสามเลย
อ่า
ครับ
อ๋อรุ่นนั้นกี่คนครับสมัยนั้น
ตอนนั้นก็มากันหลายที่ตอนนั้นก็มีเด็ก เทพบุตรรถแก้วไอ้น้องแสนทุอะไร
อืม
เด็กปิ้นเก่าอ่ะ
จำชื่อไม่ได้ <laughs> นานแล้ว
เด็กปิ้นเก่า <laughs> เอาไม่ได้
อ่า อ่าแล้ว
ก็จะเป็นพวก
ครับ
ติ๊กสมชาติยิศริเป็นโค้ชที่โรงเรียน
อ๋อแล้วติ๊กเป็นโค้ชตอนนั้น ครับ
แล้วอาติ๊กเป็นโค้ชเยาวชนทีมชาติรุ่น16 ปีด้วย ก็เลยติดด้วย
อืม ครับ แล้วก็ติดทีมชาติในตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่ชุดใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
เรียนม.6 เองตอนนั้นม.6 ประมาณ17นั่นแหละ17
โอ้โห
16 17
ครับรุ่นนั้นรุ่นไหนเนี่ย รุ่นทีมชาติเก่าๆใครบ้างพี่ เดอะตุ๊กปิยพงษ์
ก็ เอกได้มาก็สะสมพบประเสริฐกองกลาง
อ่า ครับ
กองหน้าพงศธรเทียบทองรุ่นเดียวกันแกะ
โอ้โห <laughs> ครับ
กันตลอด
อ่าอ่าอ่า
ก็ พรชัยมั่งประสิทธิ์ประจักษ์เวียงสงอะไรเงี้ยรุ่นเดียวกัน
อืมอืมอืม
จตุพรประมวลบาน
อืมโอ้ครับ
ไอ้ประตูก็ไอ้นนท์ ไอ้ง้วน
อืม อืม ยุคสมัยพี่สมัยที่พูดมาเนี่ยรายชื่อเหล่านี้ยังหนุ่มๆอยู่ใช่ไหม
รุ่นเดียวกัน โอ้ยยังปิ๊งเลย
อ่ายังหนุ่มๆอยู่นะใช่
โน
นะครับ
ใช่
ผมไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทันรุ่นนี้จริงๆต้องสืบกลับไปนิดนึงนะครับ
อ่า
อะโอเคสมัยนั้นก็ดังเปรี้ยงป้างสมัยตั้งแต่เด็กเลย
อ่า ใช่ก็มีโอกาสไปเล่นทีมชาติแล้วก็ไปเอเชียนเกมกับอยากเอเชียนเกมก็ได้ไปแข่งฟุตบอลกีรินครับที่ญี่ปุ่นซีเซ่าแล้วก็เล่นบอลอาชีพญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ไปเล่นบอลอาชีพที่มาเลย์
อืม อืม
สองที่
สองประเทศนี้
แต่เราเลิกเร็วพี่เดินเลิกเร็ว26เลิกเล่นแล้ว
ทำไมอะพี่
เอ้ยเจ็บเข่า
ฮะเจ็บเข่า
เจ็บเข่า
เพราะอะไรเพราะอะไรโดนอะไร
อ่า ตอนนี้ฟุตบอลฟินครับเอง
อ่า
ออกจากนักเรียนร้อยมาซ้อมบอลแล้วเข่าพลิก
อ่า
ก็มันเล่นไม่ได้เราก็อยากจะเล่น แล้วเมื่อก่อนไม่มีหมออ่ะมันผ่าไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เวลาเล่นฟุตบอลไม่เหมือนเดิมจากที่เราใช้ความเร็ววิ่งเวลาล็อกบอลตอนหลังมันล็อกไม่ได้เหมือนเข่ามันลั่นแล้วก็เลิกเลย
อืม มัน อ่า อ่า เข่ามัน เข่ามันบิดมันลั่นนะนะ
ใช่
เออเออ
ล็อกทีลั่น ก็เลยเล่นไม่ได้
วายอ่าอ่า
ตรงเร็ววิ่งไปแต่พอวิ่งเมื่อก่อนเราใช้ความเร็วไงพอล็อกบอลปุ๊บไปเลยปั๊บเลยเรียบร้อย
อ่าอ่าโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางไว
ก็
<laughs> เออเออเออไปไวเกินนะ
น้อยแบบโอ้โหออกมาเล่นก็จะได้แต่ยอดเยี่ยมทุกรายการเพราะอะไรอยู่โรงเรียนไม่เคยได้กินเหล้าอะไรอยู่
อืม
แบบเต็มที่ไงออกมา
ครับ
มันฟินครับมาห้าแมตช์ได้ห้าแมตช์แบบนั้นแมตช์
อืม
แมตช์ละ3,000ไปก่อน
<laughs> อ่าสรุป26เลิกเล่นเพราะว่าไม่มีการแพทย์สมัยก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะเออ
เสียดาย
ครับ แต่นี่แมตช์จนทุกวันนี้ก็คือยิงทีมชาติจีนอะนะพี่
ใช่ใช่
นะครับ อะนี่คือคร่าวๆในสมัยเป็นนักเตะ